ข้าวหุงติดก้นหม้อนะฮะยังไงก็ต้องทานให้หมดนะครับเมนูที่เราจะทำก็คือยำแหนมข้าวทอดครับข้าวเหล่านี้เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะครับสำหรับตัวแหนมนะครับเราก็จะนำเขาไปผ่านความร้อนเล็กน้อยนะครับโดยการเอาไปนึ่งครับแต่หลักการก็คือว่าลังถึงที่เราใช้เนี่ยครับจะต้องร้อนดีจริงนะครับเหมือนลังถึงตัวเนี้ยเขากระจายความร้อนได้อย่างดีทีเดียวเพราะว่าสเตนเลสคุณภาพดีนะครับเวลาที่ความร้อนกระจายได้ดีนั่นหมายถึงว่าอะไรครับเราก็จะสามารถประหยัดพลังงานได้ด้วยเพราะว่าเมื่อความร้อนกระจายได้ดีอาหารของเราก็สุกเร็วสุกทั่วถึงนะครับเราจะนำเนี่ยครับตัวแหนมของเราเนี่ยนะฮะมานึ่ง แค่ประมาณ30วินาทีก็ใช้ได้แล้วครับครึ่งนาทีได้แล้วครับสำหรับตัวแหนมนะครับเราก็จะตะกุยให้เขาแตกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็พักไว้ครับในการทอดข้าวนะครับข้าวเราตากลมไปนิดนึงก็ได้นะฮะให้เขาเป็นเม็ดร่วนๆแตกจากกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาทอดครับ น้ำมันที่เราใช้นี่ต้องบอกว่าร้อนจัดนะครับคุณผู้ชมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ200นะครับพอข้าวของเราพองแล้วก็กรอบดีแล้วนะครับก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำกันนะฮะ ผมใช้มะนาวครับก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ตัดรสด้วยเกลือครับ คนส่วนผสมนะครับให้เกลือแล้วก็น้ำตาลเนี่ยกระจายกระจายก่อนนะครับหลังจากนั้นผมใส่พริกขี้หนูจินดาสับลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มปรุงได้แล้วครับใส่ขิงลงไปนะครับซอยเป็นเส้นๆหอมแดงซอย ต้นหอมครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่แหนมที่เรายีเอาไว้นะครับลงไปครับ เคล้าให้เขาเข้ากันนะครับสำหรับยำแหนมข้าวทอดนะครับเวลาที่เราจะรับประทานเนี่ยครับเราค่อยเอาข้าวทอดลงไปคลุกก่อนเสิร์ฟจริงๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยครับน้ำยำที่เราทำไว้แล้วก็น้ำที่ออกมาจากตัวแหนมเนี่ยครับจะทำให้ข้าวไม่กรอบนะครับอ่ะสำหรับตอนนี้สมมติว่าผมจะรับประทานแล้วก็ใส่ข้าวทอดลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราเคล้าเบาๆแล้วครับแค่ให้ส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยนะครับกระจายกระจายอยู่ด้วยกันด้วยดีก็พอแล้วครับที่เหลือเราก็ตักใส่จานสวยๆนะครับแหนมกับผักกาดหอมหรือใครอยากจะรับประทานกับกะหล่ำปีด้วยก็ได้นะครับ ที่เหลือนะครับเราก็แต่งหน้าด้วยพริกแห้งสวยๆครับอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ทำจากส่วนประกอบของข้าวและต้องบอกว่าเป็นข้าวติดก้นหม้อหรือข้าวที่เราเหลือจากการรับประทานปกตินี่แหละครับยำแหนมข้าวทอดครับ